น้ำขึ้นสูงแค่อกเลยเหรอครับ โอ้ประมาณนี้ใช่ไหม โอ้
พี่น้องครับน้อง น้ำตามท่วมเยอะไหมทางนี้เป็นไง
อันนี้มันระดับแบบโอ้โหมันเหมือนใครมาตีระดับไว้เนี่ย
ก็ไม่เยอะ พอมารอบสอง ตี 12กลางคืนหลานโทรไปบอกว่าเต็มหมดแล้ว
โอ้ โหนี่ครับ
นี่พี่ดูดิดู
ดูน้ำป่าที่มันพัดมามันต้องแรงขนาดไหนถึงเอาให้แบบแผ่นยางมะตอยล่อนได้ขนาดนี้ทุกคนดูดิ โอ้โห
พี่ดู
ขนาดนี้เลยเนี่ย
ขาดลง
พี่เกลนี่คิดว่างานฟูยางมะตอยผมไหน
ถ้าสภาพนี้น่าจะเป็นพรสุภา ถ้าไม่ได้มาตรฐานนี้ต้องพรสุภาแน่นอน พรสุภา เป็นบริษัทปูยางที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงที่สุดในทางโซนอยุธยา
โอ้โหเอามาปูที่สตูลด้วยไหม
ใช่ใช่แล้วเพราะว่าสเปรย์น้ำยางก่อนที่จะปูยางใช่ไหมฮะ
อ่า
ที่อื่นเขาอะยาง1 ตันผสมน้ำ1 ตัน
อ่า
ของที่พรสุภายาง1 ตันผสมน้ำ3 ตันพอใกล้หมดผสมน้ำเพิ่มอีก2 ตัน
หมดกัน
น้ำยางเขาดีนะเวลาขี่รถไม่ ลุยน้ำยางไม่ติดล้อ
ไม่ติดด้วย
ไม่ติดเพราะมีแต่น้ำเปล่า
โอ้โห หมดการชื่อเสียง
โดนกูพรสุภา
แต่ที่ออกข้าวไอ้
ตรงนี้ขนาดอยู่แบบเหมือนเชิงเขานะแต่ว่าน้ำก็ท่วมค่อนข้างจะสูงนะแสดงว่าน้ำน่าจะแบบมันมาเยอะมากเลย เนี่ยรอยน้ำแดงนะครับน้ำป่าแน่นอนตรงนี้แดงแดงอย่างนี้นะตอนนี้ เอาของมาแจกครับนี่ครับดูรถยนต์ดิ อย่างนี้นะเปิดเครื่องดูได้เลยครับ เปิดเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลย
แสดงว่ารถคันดำเนี่ยจอดแล้วคันดำนู้นก็จอดรถไถจอด
ในป่าครับ ตรงนี้เหมือนว่าน้ำพึ่งลงนะ นี่ครับดูระดับน้ำท่วมดิ โอ้โห คือสูงถ้าเกิดว่าน้ำท่วมอยู่นะมันน่าจะแบบท่วมกระบะรถผมเลยเนี่ย ประมาณนี้เลย มันเป็นน้ำป่านะครับเนี่ยครับ ท่วมหมดเลย ตรงนี้ของข้าว15 ชุดครับ นี่อันนี้มีครบเลยถุงหนึ่ง เนี่ยครับ ครบทุกอย่างเลย นี่ผ้ามีผ้าไหมยาพาราก็มี จุด กลางทางเลย
ครับเนี่ย
มาดูตรงนี้โอ้โหท่วมหนักมากเลยอะ โอ้โหแทบมิดบ้านเลยทุกคน โอ้โหดูดิ ท่วมแบบ ประมาณเนี้ย โอ้โหรถผมจอดนี่คือแบบ หลังคาโผล่มาประมาณ ถึงฝ่ามือได้บ้างเนี่ย โอ้ น่าเห็นใจนะ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ให้เจริญเจริญนะน้องๆนะ ขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับบักครับบักครับ ขอบคุณค่ะน้อง
ท่วมหมดไปเลยเลย โอ้โห โอ้โห
ฟังหมดแล้วค่ะ ค่ะค่ะน้ำมาเร็วค่ะ
ไม่ใช่แบบคือที่มันท่วมเนี่ยมันมากี่วันวันเดียว
อ๋อรถวิ่งเร็ว
อ๋อตอนแรก
ขึ้นน้ำ
มันท่วมไม่เยอะ พอมารอบสอง ตี 12กลางคืนหลานโทรไปบอกว่าเต็มหมดแล้ว
โอ้
ถึงหลังคาแล้ว
อ๋อน้ำมันคืนเหรอครับ
วันเดียวอะนะคืนเดียวอะ
ค่ะมากลางคืนค่ะค่ะ
โอ้
เฮ้ยลูกพี่ดู
มากลางคืน
โห
น้ำดูคราบน้ำดิ
ใช่ใช่ใช่ระดับน้ำอยู่ตรงนั้นเลยค่ะน้อง
โห ประมาณเมตรหนึ่งถึงหลังคา บ้าไปแล้ว โคตรโหดเลย
รอบแรกกันไม่เยอะ แต่ว่าพอมารอบสองมากลางคืนมาตี 12:30
เที่ยงคืนครึ่ง
กลางคืน เอาไม่ทันเลย
รอบแรกตอนไหนครับรอบแรก
รอบแรกก็ประมาณนี้ค่ะประมาณมันมารอบสองก็นู่นไงระดับน้ำ
อะ รอบแรกกี่โมงครับ
รอบแรก รอบแรกมันมาแต่หัวค่ำ
อ๋อมาวันเดียวกัน
คนละวัน
อ๋อคนละวันอ๋อ
คนละวันมันมาก่อนอีกหนึ่งวันวันที่21วันที่21แล้วก็วันที่22มันก็แห้งไปนิดนึง
ครับ
แล้วก็มา23ตอนกลางคืน22กลางคืน
ครับ
22กลางคืน
โอ้โห
มาเยอะเลย
โอ้โห
หลานคนนู้นโทรไปบอก
อ๋อ
พี่มาไม่ได้
อ๋อหมดกัน โอ้น่าเห็นใจมากครับ เนี่ยข้าวของทำมากินเสียหายหมดทุกคน
บ้านผมว่าโอ้โหกว่ามันจะมาครึ่งเดือนนะ
ได้ดูดิ ข้าวของทำมากินเขาอะ โหน่าเห็นใจมาก
เดี๋ยว
นี่ครับ
สองคนนี้ตัวเทมอีกสอง
มารับของกันครับชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับ
มีน้ำด้วยหรือเปล่า
ทีมงานก็ร่วมกันช่วยแจกของครับ น้ำเนิ้มมาครบเลยเนี่ยน้ำมาหลายแพ็คเลยครับ นี่อย่างหลังนี้เห็นไหม คือแบบมันมิดเลยเนี่ย หลังคาโผล่มา
มีหลังคาเลย
หลังคาโผล่มาแค่ ข้างในบ้านไม่เหลือเลยนี่ครับดูติดโคนนั้นเลยไหมเนี่ย โอ้ น้ำน่าจะเกือบ2 เมตรครับตรงนี้ น่าจะเกือบ2 เมตรนะใกล้เคียงโอ้โหตรงนี้บ้านหลังนี้ โคนนั้นเลย โอ้โหนี่ในบ้านไม่ต้องสืบยันหน้าต่างครับ
เบเรียลลอยมาอยู่นี่
<laughs> ตามน้ำมาเลย ตรงนี้ อ๋อน่าเป็นสวนยางที่เขารื้อแปลงออกรื้อต้นออก โอ้นี่บ้านเบิร์นทำเข้าหมดเลย ล้างบ้านเพิ่งเสร็จอ๋อแต่บ้านหลังนี้เขารู้แนวเนี่ยเขาปลูกบ้านสูงเลย ยกพื้นล่างสูง
กัน
หนีไม่ทันตรงนี้คือแบบอย่างว่า
กลางคืน รอบแรกมาแล้ว
อันนี้มันระดับแบบโอ้โหมันเหมือนใครมาตีระดับไว้เนี่ย
เรามองไปเนี่ยเห็นไปนี่ก็มันแนวเดียวกันหมดเลยนะถ้าเรามองตรงไปมันเหมือนคล้ายๆแบบ
เป๊ะมากเลย
มันมีเลนส์อยู่ด้านล่างนะ
ใช่ มันสูง2 เมตรกว่าเลยนะ โอ้ยทุกคนหนักจริงว่ะแถวนี้เว้ย วันนี้ เขาน่าจะมอบของไหมเนี่ย
เขามองของเหมือนกัน พี่น้องครับน้อง น้ำท่วมเยอะไหมทางนี้เป็นไง
ท่วมเยอะครับ
ต้องการอะไรบ้างไหมต้องการอะไร
การ ปัจจัย
ปัจจัย
ครับ
เอามีแต่ขนมกิน
โอ้ได้ครับ กำลังหิว
อร่อยเลยนะครับ
ไปไงแบบแล้วความเดือดร้อนน้ำมาเร็วไหมฮะ
ครับเร็วมาก ประมาณ15 วิ16 วิอะ
อันนั้นน้ำหรือรถ
กลับไปเอาข้าวอีกชุดหนึ่ง นะ นี่ครับแน่นอนจริงๆ เออนะ พี่ตีนี่สุดยอดพี่ตี พี่เกลพี่ตีนี่สุดยอดเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบว่าแค่มาแจกแล้วผ่านๆแล้วก็จบไปนะ แน่นอนอะ
ยอดแล้วตี
เนาะสุดยอดเลย
บอกว่าพรสุภาไม่ได้มีดีแค่รถแข่ง
สุดยอด
มีดีนะน้ำใจ
จริงนะ คือถ้าเกิดว่าเรามองเผินเหมือนเขาหยิ่งแต่ความจริงรู้จักจริงไม่ได้หยิ่งเลยนะ
ไม่ได้ยิงปัญญาอ่อน
โอ้โหหนักไปอีก หนักไปอีก นี่ครับ สุดยอดตอนนี้ข้าวไม่พอครับเสี่ยตีก็เลยกลับไปเอาที่ อบต.นะครับ โอ้แน่นอนมากพี่ตีนะ น้ำขึ้นสู่แค่อกเลยเหรอครับ
แค่นี้
โอ้ประมาณนี้ใช่ไหม โอ้
แค่นี้ครับ
โหสูงแค่อกเลย น้ำ
ไม่เคยมีเลยมีด้านนี้หมด
เรือวิ่งเลยตรงนี้
โอ้
ใช่ครับเขามาช่วยเรือวิ่ง
แล้ว เห็นว่าน้ำมาสองรอบใช่ไหมครับ
สองรอบ
รอบแรกลง
รอบ
รอบแรกแค่หัวเข่าแล้วก็ลงไปแล้วแห้งแล้ว
ครับ อืม
กำลังทำความสะอาด ก็พอรอบสองมาก็
รอบสองหนักกว่า
โห
ตรงนี้ ถึงคอตรงนี้
โหถึงคอเลยตรงถนนโหหนักจริงครับแล้วกี่วันลดครับเนี่ย กี่วันถึงลด
คืนหนึ่ง2 คืนถึง3 วัน
อ๋อโห
ไม่เคยท่วมไม่
น้ำทะเลมันหนุน
อ๋อน้ำหนุนด้วย
มันน้ำทะเลหนุนด้วยแล้วก็น้ำป่า
อ๋อ มันเลยระบายช้าครับนะ
ระบายช้าน้ำทะเลหนุน
อืม